ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ BoTGameR กับเกม Ark นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาทำโปรให้น้องคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็รับจ้างโปรนะฮะ น้องคนหนึ่งก็มาจ้างผม อ่า โอเค เขาให้ทำ Ember แล้วก็สถานะเป็นอมตะนะครับ Ember ผมโปรเสร็จแล้ว เพราะว่ามันใช้เน็ตนะครับ เพราะว่าผมเปิดเน็ตแล้วมันแหลกนะครับ ผมเลยทำก่อน โอเค ทีนี้ผมก็จะมาทำ อ่า โปรอมตะก่อนนะครับ อ่า เวลน้องเขาจะเป็นเวลร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ แต่น้องเขาทำเล่นเล่นมาเป็นมาถึงเวลร้อยแล้วนะครับ โอเค ค่า เอ็กซ์ พี มันจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านนะครับ โอเค ทีนี้ก็กด เอฟ พี จี ขึ้นมาครับ อ่า ให้เลือกตัวเกมก่อนนะครับ อ่า กดแว่นขยายครับ ตัวนี้ใช้ ฟลอร์ดนะครับผม กดไปเลย สี่สิบ ล้านนะครับ อ่า อีกตัว ดูเลขศูนย์ให้ถูกนะครับ สี่สิบ ล้าน อ่า ถูกแล้ว ค้นหาไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นการอัปเดต อ่า การทำอมตะของเวอร์ชันสิบห้า นะครับ ซึ่งเราจะเจอเยอะใช่ไหม เราอยากรู้ใช่ไหมว่าค่ามันตัวไหน อ่า ให้มาเราให้มาที่แว่นขยายครับ ค่ามันจะเป็นค่า สี่สิบ นะครับผม ให้เราค้นหา สี่สิบ ไปครับ ค่าของ เอ็กซ์ พี ของ อ่า ตัวละครนะครับ จะเป็น สี่สิบ นะครับผม ให้ปรับแต่งไปเลย อ่า เห็นไหมครับ มันจะเห็นตัวเดียวเลย สบายสบายครับ ทีนี้ลองมาเปลี่ยนดูว่าใช่หรือเปล่า ลองมาใส่ เจ็ดเจ็ดสี่ เอ่อ ห้าสี่สี่ โอเค ก็ลองประมาณนี้ก่อน เห็นไหมครับ ก็จะใช่นะครับผม ทีนี้ก็มากระทำการทำอมตะกันเลย แล้วก็เครื่องคำนวณ Offset นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ลบห้า ดับเบิล ซี ไปที่ครับ ตัวนี้จะเป็นค่าสถานะนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันค่าอะไรบ้างนะครับ ให้กดติดตามผมเลย สำหรับคนที่ไม่มี God Mode นะครับผม ตัวนี้แนะนำเลยให้ดูคลิปนี้เลย แล้วก็ก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค กดติ๊กเสร็จแล้วก็ตัวนี้ครับ ใช้ Revert นะครับ อ่า Revert แล้วก็ สองหนึ่งสาม ใส่ตัวเลขตามผมเลยนะครับ ตัวเลขอมตะครับ อ่า แล้วก็ เก้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ดูดีๆนะครับ ค่อยๆทำ อ่า slow motion ของ YouTube ก็มีนะครับผม ถ้าผมสอนเร็วไปนะฮะ ก็ขออภัยด้วย อ่า slow motion ดูก็ได้นะครับ โอเค กดใช่ไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็กดติ๊กออกให้หมดก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ก็กด Save นะฮะ กด Save ไปเลย อ่า ย้ำนะฮะ แล้วก็ออกเกม ย้ำนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการ อ่า สำหรับคนที่ไม่มี God Mode นะครับผม ที่ว่าทำไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มเลือดให้มันเต็มยังไง แล้วก็ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อม Gmail ได้นะครับ แต่ว่าผมปิดเน็ตนะครับผม เพราะว่าผมโปรตัวเกมหลักครับ แล้วก็ผมก็จะคิดค่าโปรนิดหน่อย <laughs> ค่าเสียเวลาย้ายฟงย้ายไฟล์นะครับผม อ่า โอเคครับ ก็กด play ไปเลยโอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมลดเสียงนะฮะ โอเค รอสักครู่ครับผม เห็นไหมครับ ก็น่าจะได้แล้วนะฮะ ทีนี้ให้กดไปดูสถานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง กดมาที่โปรไฟล์ เห็นไหมครับ จะเป็น Infinity หมดเลย เห็นไหมครับ ค่าเลือดมันจะไม่เต็มนะครับ ถ้าไปต่อยอะไรโดนอะไรนี่มันจะตายเลยนะ ต้องเติมเลือดให้มันเต็มก่อนนะครับผม สำหรับคนที่อยาก เพิ่มจำนวนสัตว์ผมยังทำไม่ได้นะฮะ ผมหาวิธีอยู่ ถ้าหาได้ผมสอนแน่นอนครับ อ่า ทีนี้เราอยากเพิ่มเลือดใช่ไหม เราไม่มี God Mode อ่า ผมมีวิธีครับ อ่า ให้กดแอป จี จี ขึ้นมาครับ อ่า แล้วก็ดูค่า เอ็กซ์ พี ครับ เห็นไหมครับ เจ็ดเจ็ดห้าสี่สี่ ให้พิมพ์ไปประมาณนี้ ใครใส่ไม่เป็นให้ใส่ตามผมเลยก็ได้ครับ เจ็ดเจ็ดห้าสี่สี่ สี่สี่ นี่จะเป็นทำแบบนี้นะครับ เจ็ดเจ็ดห้าสี่สี่ จะทำจะเขียนเป็น เจ็ดเจ็ดห้าสี่สาม นะฮะ แล้วก็ไส้เดือน เจ็ดเจ็ดห้า สี่ห้า นะฮะ เว้นวรรคตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็ค้นหาใหม่ครับ อืม รอสักครู่ครับผม ตัวนี้จะเป็น อ่า การหาค่าตัวใหม่นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้มานะ แล้วก็ทีนี้ก็เห็นไหมครับ สี่สิบ จะมีตัวเดียวเห็นไหมครับ สี่สิบ จะเป็นค่า เอ็กซ์ พี ของมันนะครับผม ให้กดติ๊กตัวหนึ่งแล้วก็ลบที่เหลือทิ้งเลย อ่า เพราะเรามั่นใจไงว่ามันเป็นตัวนี้ ทีนี้กดค้างไว้ครับ ก็เครื่องคำนวณเนี่ย อ่า ทีนี้ไม่ใส่ ไม่ต้องใส่ลบห้านะ ให้ใส่ตามผมเลย หนึ่ง สาม ศูนย์ อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ครับ เห็นไหมครับ เราจะ เราจะเห็นค่าเลือดไหมครับ เห็นไหมครับ สองร้อย สองร้อยหนึ่ง นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ อ่า ตัวอื่นมันจะเป็นค่าอมตะหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ให้ทำค่าเลือดอันเดียวก็พอ แล้วก็ใช้ ดีเวิร์ด เหมือนเดิมครับ ใส่ตัวเลขเดิม อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ กดใช่ไปเลย อ่า ทีนี้ก็เลือดก็เต็มครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่มี God Mode นะครับผม ใช้วิธีนี้ได้ อ่า ทีนี้ก็เพื่อไม่ ไม่ให้มันเด้งนะฮะ ให้กด Save อ่า ทีนี้น้องสั่ง <laughs> คือผมทำโปรตามสั่งนะครับผม ซึ่งก็คิดไม่แพง อ่า น้องเขาให้โปร อ่า ปั๊มของนะครับ โอเค ให้ปั๊มยาคูณสิบห้านะฮะ ทีนี้ผมจะทำต้องซื้อมาก่อนครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ซื้อมาสักสิบอันนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะฮะ แล้วก็เข้าอย่าลืมกดอ่าติดตามเพจด้วยนะครับผม เพื่อมีกิจกรรมดีๆแจก อ่า ไอ ดี ก็มีนะฮะ บางทีนะครับผม ซึ่งผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะฮะ โอเค ถ้าถึงร้อยนี่ผมแจกแน่นอนนะครับผม เพราะว่าแจก แจกอีเมลนี่ผมแจกเป็นอีเมลนี่มัน มันจะมีมือดีนะฮะ มือผีเออ มันจะมาเปลี่ยนรหัสเออ มันก็ได้คนเดียว แบบนี้มันไม่ work ครับผม ผมเลยทำให้ด้วย ด้วยตัวเองดีกว่า โอเค กี่อันแล้ววะเนี่ย โอเค สิบ สิบเอ็ด อันนะฮะ ทีนี้ กด เอฟ จี จี ขึ้นมาครับ วิธีปั๊มของนะครับผม กด เอฟ จี จี ขึ้นมา พิมพ์เลข สิบเอ็ด แล้วก็สูตรตัวนี้จะเป็น divert นะครับผม อ่า แล้วก็ค้นหาไปเลย ค้นหาใหม่นะครับ ไม่ต้องปรับแต่ง ปรับแต่งจะเป็นค่าเดิมนะครับ อ่า ทีนี้กด เอาออกเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อ่า จะเหลือแปดนะครับผม ทีนี้เราก็กด เอฟ จี จี ขึ้นมา พิมพ์ไปแปด แล้วก็ปรับแต่งครับ ซึ่งมันเจอเยอะอย่างแบบนี้ใช่ไหม ให้จำไว้นะครับผม จำคำผมไว้เลย ใครที่ไม่รู้ค่าของมันนะครับ ค่าของ อ่า การปั๊มของจะเป็นตัวนี้ครับ สามสิบแปด นะครับ ถ้าใครไม่หาไม่เจอก็ ตัวนี้ครับ แว่นขยายที่มีสี่เหลี่ยม อ่า พิมพ์ไป สามสิบแปด นะฮะ ก็ปรับแต่ง มันจะเห็นค่าเลย เห็นไหมครับ มันจะมาค่าเดียวเลย อ่า วิธีหาค่านะครับผม แล้วก็จำค่ามันไว้นะครับ ทีนี้ก็ เปลี่ยนค่าเป็น เก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็กดตึงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราปั๊มของไง ไม่ให้มันลด อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ก็กดติ๊กเข้ากระเป๋า เออ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ทำใหม่นะครับผม ต้องใส่เลข เก้าห้า ตัวนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้ อ่า ค้นหาใหม่ครับ โอเค เข้าใจกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมทำไวๆเลยตัวนี้ อ่ะ โอเค ผมก็จะทำกล่องละห้าสิบนะฮะ ห้าสิบช่องนะครับผม ทำเกินนี้ผมก็เมื่อยนะฮะ <laughs> โอเค ผมก็จะทำปั๊มให้ รับปั๊มให้แค่ กล่องละห้าสิบช่องนะฮะ โอเค ทีนี้ โอ้ย แหลก โอเคครับ ทีนี้ก็น้องเขาขอ อ่า อะไรวะ อ่า เขาเรียกอะไรวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวดูก่อน อ่า ตัวนี้นะครับ Element นะฮะ Element Tech นะครับผม อ่า น้อง น้องเขาก็ให้ปั๊มตัวนี้ด้วยนะครับผม โปรตามสั่งจริงๆครับผมเนี่ย โอเค เขาก็ขอกล่องหนึ่งนะฮะ กล่องหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ ห้าสิบช่องครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนทำเหมือนเดิม ผมก็จะขอทำเร็วๆนะฮะ โอเค ก็ดูกันเลยครับ อ่า โอเคครับ ก็ครบ ห้าสิบ ช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาก็น้องเขาก็ให้โปร อ่า อะไรวะ อ่า ตัวนี้นะครับ เรียนรู้อินแกรมนะครับ เห็นไหมครับ อินแกรม อันแกรมเนี่ย อะไรไม่รู้เนี่ย อ่า เห็นไหมครับ แต้มเนี่ย เขาอยากให้เป็น เก้าเก้า นะครับผม โอเค ผมก็จะทำให้นะครับ อ่า ทีนี้ก็กด แอป จี จี ขึ้นมาครับผม ใช้ ดีเวิร์ด เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ นะ บางทีก็ไม่ติดนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะ ต้องใช้ ดีเวิร์ด นะฮะ โอเค สองพัน สองพัน อ่า สามเจ็ดหก นะครับผม อ่า สองพัน อะไรวะ สาม เจ็ดหก อ่า ทีนี้ก็กดค้นหาไปครับ โอเค คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผม ทีนี้ก็มาเรียนอันหนึ่งนะครับ ให้มันลดนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ มันจะลดลง จะเป็นสาม สองสามเจ็ดศูนย์นะครับผม ก็มาที่ปรับแต่งครับ มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นศูนย์ ปรับแต่งครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ผมก็จะไม่รู้นะฮะ ผมก็เดาๆไปก่อนนะ ลอง ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนตัวหนึ่งดูนะครับผม อ่า ลองใส่เก้าสี่ตัวดู อ่า ไม่ใช่นะครับ ลองตัวนี้ดูนะ หรือว่าไม่ใช่ดีเวิร์นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปให้ดูนะครับ วิธีหาค่าของพับ เออ ไม่ใช่พับจีพายของ R อะไรวะ ของเกม R นะครับผม วิธีหาค่านะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็น เก้าเก้า นะครับผม อ่า โอเคครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โปรให้น้อง อ่า อะไรวะเนี่ย ชื่อตัวละครอะไร มิยาบินะฮะ <laughs> คุณซื้อคนชื่อกันไหมเนี่ย มิยาบิ อ่า โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม่ใช่ผมสร้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ของน้องเขานะครับ ซึ่งมาให้ผมโปรให้นะฮะ โอเค ซึ่งไข่ ไข่ ไข่ บ้าเอ้ย พูดผิด ขอ ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งใครอยากโปรเข้า ไอ ดี นะฮะ ซึ่งโปรตัวนี้มันก็มีข้อดีที่ว่า อ่า มันไม่หายนะครับผม มันจะอยู่ใน ไอ ดี ของเราตลอดไปนะฮะ ไม่เหมือนมอดนะฮะ มอดนี่อัปเดตใหม่หายนะครับผม สิ่งที่เล่นมานี่หายหมด หมดกำลังใจเล่นเลยนะ โอเค ทีนี้ก็หมด หมดห่วงนะครับ เพราะว่าโปรเข้าจิต เอ้ย โอ้ย พูดผิด โปรเข้า R ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ใครสนใจก็ทักมาทางเฟซผมได้นะฮะ ราคาไม่แพงครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ